อันนี้ก็เป็นแนวสตริงนะฮะเพราะๆนะฮะ เบส หนึบหนึบหนักหนักๆนะครับ อันนี้เป็นช่องเสียงฮอนนะครับที่เปิดอยู่นะ เอาแบบเนื้อ ฮอนแบบหนาๆหน่อย แนวโป๊ะๆฮะ เบสอยากลึกกว่านี้ก็ สไตล์แนวรถยนต์นะฮะแบบนี้ สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวนะครับเป็นคอร์สสี่ทางนะครับ Turbo Boost นะครับตัวโมนะครับเช่นเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นออเดอร์ลูกค้านะครับ ก็ทำการ test ก่อนส่งนะฮะ ก็จริงๆแล้วนะครับตัว Turbo Boost ตัวนี้นะครับ ก็ออกไปเยอะมากแล้วก็ลงคลิปไปแทบก็คือลงไปทุกคลิปเลยนะครับ ที่มีลูกค้าออเดอร์ไปนะครับ ก็จริงๆแล้วนะฮะเอ่อ วิธีการใช้งานเนี่ยถ้าคนเคยคนเคยใช้คอร์สพวกนี้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าคนยังไม่เคยใช้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าเอ่อคอร์สสี่ทางเนี่ยนะครับ มันก็จะแยกอิสระเลย เบส เบส กลาง เสียง horn เสียงแหลมนะครับ แล้วก็จะมีแยกสเตอริโอด้วยนะครับ ก็คือแยกซ้ายขวาเลยนะครับ โดยแยกซ้ายขวาเนี่ยมันจะแยกข้างหลังนะฮะ นี่ นะครับ มันจะแยกจากข้างหลังนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนึง นี่นะครับ มันจะแยกจากข้างหลังก็คือมันจะมีสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้าเนี่ยมันจะมีได้สองแบบ ก็คือเป็นแจ็คขาวแดงก็คือเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ หรือจะเป็นแจ็ค phone นะครับ ซึ่งแจ็คสองช่องเนี่ยมันคือช่องเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้หัวแจ็คสัญญาณแบบไหน ถ้าเราใช้สัญญาณจาก mix เข้ามาแล้วมันเป็นหัวแจ็ค phone เราก็เอาสัญญาณเข้าจากชุดนี้ได้เลย ก็คือจะเลือกเอาว่าจะเอาช่อง ซี ดี หรือจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ เราก็ทำการโยกสวิตช์ช่องฟังก์ชัน ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ข้างหน้าเนี่ยให้มันตรงว่าเราเสียบช่องไหน คือ ถ้าลูกค้านะครับใช้แจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับแจ็คขาวแดงสัญญาณจากโทรศัพท์เข้าตรงๆเลย เราก็เสียบเข้าช่องนี้ได้เลย นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแจ็ค phone นะฮะ ถ้าเราเป็นแจ็ค phone นะครับ แนะนำให้เป็นหัวแจ็ค phone mono ขีดเดียวแบบนี้นะฮะ นะครับแจ็ค phone นี้เป็นหัว mono ขีดเดียวนะครับ เราก็ ใช้ ซี ดี เราก็เสียบเข้าไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยคือสัญญาณช่องนี้คือสัญญาณเข้า ช่องนี้คือสัญญาณออก สัญญาณออกเนี่ยมันก็จะออกแยกกันสเตอริโอ L กับ R นะครับ สมมุติเราใช้ช่องเบสนะครับ เราก็เสียบ L ข้างหนึ่ง R ข้างหนึ่งก็คือไปเข้า power นะครับ ไปเข้า power ที่เราตัวตัวที่เราขับเบส ช่องเบส ช่องกลาง ช่อง horn ช่องแหลมเนี่ยมันก็บอกอย่างชัดเจนอยู่แล้ว แยกกันซ้ายกับขวานะครับ แต่เดี๋ยวจะนะฮะแต่ลูกค้าบางคนเนี่ยนะครับใช้เป็นหัว นะครับ เป็นหัว เอ่อแจ็ค phone สเตอร์นะครับ มันก็จะมีสองขีด ซึ่งมันก็จะมี L กับ R อยู่ในเส้นเดียวกัน พอมาเสียบแบบเนี้ยปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ดังข้างหนึ่ง เพราะว่า มันเป็นที่ผมต่อเนี่ยมันเป็นแจ็ค mono ต้องใช้แจ็ค mono ส่วนใหญ่เขาใช้แจ็ค mono ทั้งนั้นครับนะบอกก่อนว่าเขาใช้แจ็ค mono ทั้งนั้น คือบางคนบอกว่าอ้าวเขามีแจ็คสเตอร์เนี่ยนะครับทำไมเสียบก็คือ pre cross เครื่องอื่นเนี่ยเขาก็เป็นแจ็คใช้เป็นแจ็ค mono ทั้งนั้นครับ นะครับฉะนั้นเนี่ย cross ประกอบส่วนใหญ่นะครับ cross ประกอบส่วนใหญ่เป็นแจ็คหัว mono ทั้งหมด นะครับ หัวขีดเดียวแบบนี้นะครับ เวลาเราแยกสเตอร์ซ้ายขวาเราก็ที่นี่ L สมมุตินี่มีสองเส้นเนี่ยก็ R ก็ไปแยกออก power ข้างซ้ายเส้นหนึ่งข้างขวาเส้นหนึ่งนะครับ นะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับขับเบสกลางก็เหมือนกัน แหลมก็เหมือนกัน horn ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า ลักษณะคือ เอ่อ ที่เคยเจอนะครับก็คือเสียบสัญญาณเข้าข้างเดียว แล้วมันดังสองข้างนะครับ อาการนี้ผมลองหลายรอบแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เคยเจอนะครับ อาการนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าไปกดลิงก์อะไรหลัง power หรือเปล่า power ถ้าเกิดว่าเป็น parallel อย่างเงี้ยไปกดไปกด parallel ไว้เสียบสัญญาณเส้นเดียวนะครับ มันก็อาจจะดังสองข้างก็ได้นะครับ เพราะมันลิงก์มันอาจจะมันอาจจะวนมานะฮะอ่ะนี่ผมจะทำให้ดู อันนี้คือนี่คือแจ็คที่ใช้นะครับ สีแดงนี่คือเบสอ่ะนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูอันนี้คือเสียบช่อง L อยู่นะครับ ข้างบนก็ L ลองชักเสียบช่อง R เห็นไหมครับว่ามันไม่ดังอ่าเสร็จแล้วชักออก เห็นไหมครับอ่าชักไปเสียบช่อง L เห็นไหมครับว่ามันไม่ดัง มันแยกกันอิสระนะครับ มันแยกกันอิสระนะฮะอ่ะลองดูกลางแหลมมั่งนะฮะอ่ะอันนี้เสียงกลางนะฮะอ่ะเสียบช่องนี้ เห็นไหมครับว่ามันไม่ดังนะนะครับ มันอาจจะมีเสียงลอดบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันอาจจะแบบในวอลลุ่มอะฮะนะฮะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าแบบดังแบบดังแบบลั่นออกมาเลยอย่างเงี้ยไม่น่าใช่นะครับ ต้องดูปัจจัยภายนอกแล้วก็ดูพวกสายสัญญาณด้วยนะครับอ่ะโอเค แล้วก็อาการคือปิดปิดปิด volume หมดนะครับ ปิด volume หมดแล้วยังฮัมนะครับ ปิด volume หมดแล้วยังฮัมเนี่ย มันมีสองกรณีนะ ก็คือปิด volume หมดปุ๊บเนี่ยยังฮัมนะฮะ แต่เร่งที่ power เนี่ยหายอ่าอะไรนะ ปิด volume ที่ cross หมดเลยนะครับ แล้วนะครับ แล้วยังมีฮัมหรือว่าจีหรือว่าบืออะไรประมาณนี้นะครับ คือลูกค้าต้องดูหลักๆเลยก็คือ